สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู the present continuous นะครับ วันนี้นะครับเป็น present tense เหมือนเดิม แต่เป็น present continuous present continuous เนี่ยนะครับเป็นประโยคที่บอกถึงสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในปัจจุบันกำลังทำกำลังทำนะครับ ใช้กริยา to be และกริยาในรูปที่เติม ing หรือ present participle นะครับ ตัวอย่างนะครับ Julie usually wears jeans นะ Julie ปกติ usually คือปกติ wears สวมใส่ jeans นะครับ กางเกงยีนนะตัวนี้เป็น present simple ประโยคที่บอกถึงสิ่งที่ทำทุกวัน สิ่งที่ทำอยู่เป็นประจำ ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนะทุกวันจูลี่สวมกางเกงยีน จูลี่ใส่กางเกงยีนนะครับ Julie usually wears jeans but today แต่วันนี้ she is wearing she is wearing a dress เธอใส่ชุด dress นะครับ แต่วันนี้เธอใส่ชุด dress wearing เนี่ยเป็น present continuous เพราะว่าอะไร มันเป็นการบอกถึงถึงกิจกรรมที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นต่อเนื่อง ปกติเนี่ยจูลี่ใส่ยีน แต่วันนี้ใส่ dress นะครับ but today แต่วันนี้ she is wearing a dress นะครับ เธอสวมใส่ชุด dress รูปแบบประโยคครับ ประธาน she กริยา verb to be is แล้วก็กริยาเติม ing wearing นะครับ สวมใส่ ส่วนที่เหลือของประโยค a dress นะครับ ชุด dress ตัวอย่างครับ we ประธาน are verb to be walking verb เติม ing the dog the rest of sentence นะครับ He is washing the dish เขากำลังล้างจาน It is raining a lot outside มันกำลังฝนตกอยู่ข้างนอกนะครับ present continuous เป็นสิ่งที่กำลังเกิดอยู่ในปัจจุบันนะครับ การใส่ ing ให้กับกริยาหลัก เช่นเมื่อกี้ wearing นะ wearing walking watching raining นะครับ บางครั้งมันเติม ing เลยไม่ได้นะ ต้องดูครับ ถ้าตัวอักษรตัวสุดท้ายเป็น e ให้ตัด e ออกก่อนแล้วจึงเติม ing choose มี e ต่อท้าย ต้องเป็น choosing นะครับ ตัด e ออกเติม ing ถ้าเป็น ie ต่อท้าย ต้องเปลี่ยนเป็น y ก่อนแล้วค่อยเติม ing tie tying แต่ถ้าสามตัวสระอ่าสามตัวสุดท้ายครับเป็นพยัญชนะ สระพยัญชนะ shop เนี่ย ตัวสุดท้ายเป็น h สามตัวสุดท้ายเป็น h o p h เป็นพยัญชนะ O เป็นสระ สระมี a e I O U สระมี a e I O U สระมี a e I O U เพราะฉะนั้นที่เหลือเป็นพยัญชนะ H เป็นพยัญชนะ O เป็นสระ P เป็นพยัญชนะ และพยางค์สุดท้ายพอดีอันนี้มีพยางค์เดียว shop เน้นพอดี ให้เติมตัวสุดท้ายครับ ตัว P shopping เติม P อีกครั้งหนึ่ง แล้วค่อยเติม ing ยกเว้นมันลงท้ายด้วย W X Y ยกเว้นนะแต่ปกติไม่ค่อยเจออยู่แล้ว เราเจออย่างเงี้ยต้องเติม P และเติม ing They are opening they are opening นะ opening เนี่ย P E N พยัญชนะ สระพยัญชนะ แต่ open นะ มันไม่ได้เน้นตัว open open นะ มันเน้นที่ O เพราะฉะนั้นไม่เติม n นะครับ ไม่เบิ้ล n เขียน n เดียว opening นะครับ a store next week พวกเขากำลังจะเปิดร้านสัปดาห์หน้า Harry is always lying to his mother. Harry โกหกแม่ตลอดเลย I'm cutting some apples. Cutting นะ C U T พยัญชนะ สระพยัญชนะ C U T U เป็นสระครับ A E I O U U เป็นสระ ต้องเติม T อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมีพยางค์เดียว อันนี้มันเน้นตรง cut พอดีนะครับ cutting นะ Action verb บางครั้งเราเรียก dynamic verb กริยาที่แสดงถึงการกระทำ การขยับ การเคลื่อนไหว กริยาแบบนี้ใช้ได้ทั้งสองรูปแบบครับ simple หรือ continuous ก็ได้ I read every day ฉันอ่านทุกวัน I am reading right now ฉันอ่านอยู่ตอนนี้นะครับ เพราะว่าอะไร อ่านเป็น action verb หรือ dynamic verb state verb กริยาที่แสดงถึงความรู้สึก ความคิด ความสัมพันธ์ ประสาทสัมผัส สภาวะการเป็นอยู่ กริยาที่เป็นนามธรรม นามธรรม สามารถใช้ได้แค่ simple เท่านั้น I own ฉันเป็นเจ้าของนะ I own two cars รถสองคัน แต่จะใช้ I am owning ไม่ได้ครับ เป็น continuous ไม่ได้ state verb ใช้ได้แค่ simple นะครับประโยคคำถาม การสร้างประโยคคำถามของ present continuous ก็สลับ be verb to be กับประธาน He is playing tennis เขาเล่นเทนนิสอยู่ ก็เปลี่ยนเป็น Is he playing tennis เขากำลังเล่นเทนนิสอยู่หรือเปล่าอ่าเขากำลังเล่นเทนนิสอยู่หรือเปล่า Is he สลับที่ครับ แค่สลับที่ก็ทำเป็นประโยคคำถาม Is he playing tennis เอา is ขึ้นหน้า ประธานตามมา verb เติม ing และส่วนที่เหลือของประโยคนะครับ Are they going to the park พวกเขากำลังไปที่สวนหรือเปล่า They are going to the park พวกเขาไปสวนกำลังไป Are you coming to the party คุณกำลังมาที่งานปาร์ตี้หรือเปล่านะถ้าเราเป็นประโยคบอกเล่าก็ you are coming to the party นะเติม what where when why how ก็ได้นะครับ What are you eating for dinner คุณกำลังกินอะไรอยู่ล่ะ มื้อเย็นนี้นะครับ what เติม what ก็ได้นะครับ ประโยคปฏิเสธนะใส่ not หลัง verb to be He is wearing a tie เขากำลังสวมเนคไทอยู่ but he's not wearing a hat เขาไม่ได้ใส่หมวก is not wearing เติม not หลัง verb to be แสดงถึงปฏิเสธ is not หรือ isn't เหมือนกันนะครับ is not หรือ isn't เหมือนกัน ประโยคก็จะเป็นอย่างนี้ครับ He is not wearing a hat นะครับ ประโยคปฏิเสธ They aren't singing well today. พวกเขาร้องไม่ดีเลยวันนี้ They are not singing well today เหมือนกัน You are not doing your job. คุณไม่ได้ทำงาน You aren't doing your job. คุณไม่ได้ทำงานของคุณเลย He isn't playing football today. เขาไม่ได้เล่นฟุตบอลวันนี้นะครับ อันนี้เป็น present continuous นะครับ เราไล่มาเรื่อยๆ ทีละ tense นะครับ เราทำความรู้จักกับ tense เราไล่มาเรื่อยๆครับ ผมก็จะมีตัวอย่างมาให้เรื่อยๆ กด subscribe ไว้ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งไว้ เมื่อมีวิดีโอใหม่ๆ อัพขึ้นครับ จะได้มาเรียนรู้ภาษาอังกฤษกันนะครับ เป็นการเรียนรู้ เป็นการฝึกฝนภาษาอังกฤษด้วยตัวเอง ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ มีอะไรก็ติชมแนะนำใครอยากจะมาช่วยทำคลิปก็มานะครับ เราถือว่าเรามาช่วยกันสร้างสรรค์สังคมที่ดีนะบางคนอาจจะมี accent ภาษาอังกฤษที่ดี อยากจะมาช่วยผมอ่านประโยคภาษาอังกฤษไม่ว่ากัน ผมทำคลิปขึ้นมาแล้วคุณอ่านใส่มาก็ได้นะครับ ถือว่าช่วยกันสร้างสรรค์สังคม วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ